มาเราพร้อมแล้วสำหรับการฝึกหัดที่ ฝึกหัดที่จะผจญภัยกันนะ โดยการที่เราจะซ้อมผจญภัย อุ๊ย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 น้องคนนั้นคือใครไม่เคยเห็น ใครอะ ไปไหนแล้ว เดี๋ยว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 นี่ NPC เหรอเนี่ย เอาว่า มีแบบเด็กน้อยมาวิ่งเล่นในนี้ อย่างสูตร คุณปู่มาดูหลานเหรอคะ คุณปู่ คุยกับหนูหน่อย คุณปู่ เราไม่เนียนเหรอ เราไม่เนียนเป็นเด็กใช่ไหม งั้นเราลองนั่งอันนี้ดู เฮ้ย เอาว่า เฮ้ย เล่นอะไรอย่างงี้ได้ด้วยอะ เปลี่ยนเหรอ ไม่ได้ โอเค เอ้ย มีรถไฟด้วย วิ่งขึ้นทันไหม วิ่งนั่งได้ด้วยว่ะ ยังสุด เป้าเราอะ เป้าเรา อันต่อไปเราต้องไปนั่งอันนู้นอะ ถามใจดู ถามใจดูว่า อุ๊ย เดี๋ยวนะ อะไรนะ โอ้โห ต้องอะไรอะ ซื้อตั๋วเหรอ ไม่นะ นึกว่าให้เล่นฟรี อะไรกันเนี่ย เนี่ย โอเค อุ๊ย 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 จีบกันเหรอเธอ มีดวงวิญญาณแบบนี้อะไรเนี่ย เธอเรามาไม่ทันฟังเธอคุยกันน่ะ เธอคุยกันใหม่ได้ปะ โอเค เราไปซ้อมผจญภัยด้วยการหาของมาทำหมวกดีกว่าเนาะ ไปเลย เจ้าปูลิน เฮ้ย เขาให้ตีแถวนี้เหรอ เอาว่า มองไม่เห็น มองไม่เห็น มุมกล้อง มุมกล้องปรับไง โอเค เราดูภาพกว้างนิดนึง ครบยังอะ ตีอะไรบ้างอะ ตีกระต่ายเหรอ ครบแล้วใช่ไหม เราต้องไปแบบว่าเก็บต้นหญ้าแดนซ์ เอามา มา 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 อันนี้เหรอ เฮ้ย อ่ะ ครบแล้วใช่ไหม ตึงดึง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 ดึงดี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 อ้า เฮ้ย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  อะไรอ่ะ เดี๋ยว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 ช่วยทำลายวัชพืชเหรอเนี่ยเอ้ยไม่ใช่แมลง แล้วอันนี้อะไรอ่ะ เฮ้ยมันเขียนว่าเก็บเกี่ยวได้อ่ะ เป็นการเก็บเกี่ยวที่นั่นไง <laughs> เป็นการเก็บเกี่ยวที่ไม่ใช่เราอ๋อ อย่าอย่า อย่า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  ไปเราไปต่อสเต็ปต่อไป หืม ใช้ก็ใช้อะไรไม่รู้ ว้าววาร์ปได้อ่ะ เอาว่ะ หรือว่าเขาเรียกว่า fast travel หรือเปล่า เฮ้ย ทำไมเรามาหยุดอยู่ที่นายล่ะเนี่ยเราไม่น่าจะมีธุระกันหรือเปล่า สวัสดีคือแบบว่าเราไปเก็บของมาให้เธอได้แล้วนะ ทำหมวกให้เราได้หรือยัง เนี่ยของครบแล้ว อ๋อขอบคุณนะสำหรับหมวกเดี๋ยวขอลองใส่เลยแล้วกัน อย่างบอย ปิดซาลาเปาของเราหมดเลยน่ะ แล้วไงต่ออ่ะ ไม่คุยกับ kiki เหรอ kiki เราได้หมวกมาแล้วนะ สวยปะ ได้ Academy Hat มาแล้วหรือยัง เยี่ยมเลย พวกเรารีบออกเดินทางกันเถอะ พวกjarodใจร้อนจนเดินทางไปรอที่ท่าเรือล่วงหน้าแล้ว เรานั่งรถไฟเซาเกตตามพวกเขาไปได้นะ จุดขึ้นรถไฟก็อยู่ที่สวนสนุกเซาเกตนี่เอง พวกเรารีบไปกันเถอะ ใช่รถไฟที่เราไปนั่งกันก่อนหน้านี้หรือเปล่า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ให้ชุดด้วยป่ะ เอาใส่สิ kiki รอเราด้วย kiki เธอไปไหนอะไปไหนแล้วอะ อุ้ย รถไฟกำลังจะออกเดินทางแล้วผู้โดยสารอะไรนะ <laughs> อะไรนะ ฟังไม่ทันอีกแล้วอะเธอ มันต้องใช่แน่ เฮ้ย คนเพียบเลยอะ เราต้องนั่งหลังกับ kiki เหรอ อ๋อ ในนั่งหน้า นั่งหน้า วิวดี ตุ้งนิ้ง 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 คือจะบอกว่ารถไฟมันก็ยังไงอยู่นะ มันไม่มีรางอะ ตุ้งนิ้ง ตุ้งนิ้ง เอาว่า มาถึงแล้ว ตื่นเต้น นี่เราต้องขึ้นไปบน ทางตรงนี้ที่แบบดูยิ่งใหญ่อลังการขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย ไป ถึงท่าเรือแล้วดูสิ ตรงหน้านั่น อ่ะไปต่อ เด็กๆที่จะรายงานตัวรีบขึ้นเรือเร็วเข้าพวกเราจะออกเดินทางกันแล้ว เธอทำหน้าเหมือนมีอะไรจะคุยกับเราอะแต่แบบ เราไม่อยากจะคุยทำไงดีอะ เราขึ้นเรือเลยได้ไหม เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพูดอะไรนะ เรือถึงฝั่งแล้วลงจาก เฮ้ยนี่เราเดินทางแล้วเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวงง เราไป เฮ้ย เรามาไหนเลยเนี่ย ฉันควรจะมาที่นี่ไหม หลงทางซะแล้วสิ อะไรกันครับเนี่ย <laughs> เราควรจะไปต่อไหมนะ กลับดีกว่าเราเป็นเด็กดี ไปไงอะ โอเค หาคุยก็คุย มาเลย ไปพวกเรารีบขึ้นไปดาดฟ้าเรือกัน ทักทายกัปตันหน่อย กัปตัน บนเรือยังมีที่ว่าง เด็กๆที่จะไปรายงานตัวรีบขึ้นเรือเลย พวกเจ้าก็เป็นนักผจญภัยที่จะไปเกาะละสินะ พร้อมเดินทางแล้วหรือยัง พร้อม พร้อมเลยบอกตรงๆ ได้เลย ทะเลลมแรง อย่าเล่นซนกันบนดาดฟ้าเรือล่ะ หมายความว่าเราจะเมาจนอ้วกเหรอ เอาว่ะ งาน Cut scene มาตลอดเวนอ ดีใจอะไรเบอร์นั้น โอ้โห โอ้ย ว้าว มีวาฬแบบ กระโดดข้ามสายรุ้งไปเลยนะ เรือเยอะมากๆ มีปลานำทางด้วย นี่ใช่เมืองเมื่อกี้นี้หรือเปล่าเนี่ยที่เรามา <laughs> แล้วก็หลงทางอยู่น่ะ โน ดูความแบบแพลนเมืองดิ นกนางนวลแบบขี้ใส่หัวกัปตันซะเลย เอาว่ะ เรามาถึงเกาะอย่างปลอดภัย ไร้กำลังกังวล เขตวาร์ปเขตทะเล เฮ้ย ตื่นเต้น ตื่นเต้น โอเค เดี๋ยวเราจะ พักให้หายเมาเรือกันตรงนี้สักแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวเจอกัน part หน้านะจ๊ะ สวัสดีจ้า